โหลทุกคนนะคะ คุณจริงใจนะคะ love ทุกคนค่ะ คุณจริงใจเนาะค่ะเนาะ love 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 นะคะ love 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 นะคะ ให้ใจทุกคนนะ พอชาลีบอกว่าไปกรีดยางตอนเที่ยงฝนตก หมดเลยว่าซั่นโอ้ยเนาะพ่อเนาะเหตุงานหลายอย่างเหตุเวียกหลายอย่างเอาสีทองทองนะคะ นี่นี่นี่แล้วก็จี้เข้าไปเลยตรงนี้นะคะ นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเนาะอันนี้ยายกดให้ตัวเองแล้วมันก็เลยดำมาแล้วหัวกิ๊ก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 แล้วคุณตายประสงค์นะคะเนาะนะคะ อ่าแง่แง่พะนะพะนะ <laughs> คุณสวรรค์แง่แง่มีใครสักคน คุณสุริชัดนะคะนะคุณแม่วิไลบอกว่า อ่าสวัสดีค่ะนะคะ อ่าคุณนฤมลก็สวัสดีคุณวิไลนะคะกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะ <coughs> เขาไปเบิ้งได้อยู่เด้อหลังบ้านนั่นนะเออมันให้นะคะ มันให้นะคะ stream ให้อยู่เนาะอืมอ่ะอืมน้องเบนเจ้านาอยู่นะคะเนาะอ่ะคุณจริงใจบอกว่าเคค่ะ เคค่ะ เม้นไม่เด้งค่ะ <laughs> จริงใจเดี๋ยวพี่นะคะ ก็สวัสดีหญิงน้ำนะคะนะคะ คุณสุริชัดกำลังมานะคะ ไม่เคยแคร์ใครก็สวัสดีตอบกับคุณนฤมลเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆดีพี่ข้าวค่ะนะคะ ดวงสมรคนน่ารักนะคะขอให้หายไวๆได้น้องหลาเด้อนะคะน้องข้าวกดหัวใจเยอะไป หัวใจเธอปักหมุดได้ไหมล่ะปักหมุดใหม่ได้ <laughs> โอ้ยกอยการดีใจแห้งบ่เบิงเวลาเนาะพี่น้องค่ะมือใดจัดรายการมวนๆนั่นเวลาไว้ไว้มือใดจัดบ่มวนนั่นเวลาขึ้นไล่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าพอไปทุกบ้านนะคะเนาะพอน่ารักมากนะคะ คุณพ่อตัวอย่างที่ดีนะคะนะคะ น้องเรดก็สวัสดีค่ะนะคะ <laughs> เขาเลี้ยวไปเนาะนะคะอยู่กับแม่หาเขาให้แม่กินเนาะค่ะเนาะขวัญสุดาบอกว่าสวัสดีโอ้หน่อไม้อีกแล้วน้องขวัญสุดางามสง่ามากกดหัวใจใหญ่ดวง ลัดไปลัดมาลัดไปลัดมาว่าเป็นหยังขอบคุณค่ะที่รักค่ะนะคะ อันไปห้องน้ำค่ะ <laughs> ก็สวัสดีค่ะแม่ละเอียดเด้อนะคะ <coughs> ขวัญสุดาก็สวัสดี อ่าอย่างเนี่ย น้องดวงสมรเด้อน้องดวงสมรข้าวว่าสั้น <laughs> เขาสกัดดาวลุงไอ้กล้องดังโพดเนาะนะน้องลาเนาะนะคะอาร้อยเอ็ดว่าสวัสดียายละเอียดนะคะ พี่ละเอียดจ้านะไปน้ำกันไปน้ำกันผู้ใดเนาะมาจอบเบิ้งแล้วไปแล้วนะคะเนาะ จอบร้อยจอบร้อย ปีให้หัวใจรัวๆพี่จำปีขึ้นได้ไหมคะพี่จำปีพ่อชาลีก็สวัสดีคุณ จงรักครับผมคนสวยนั่นดีเห็นแล้วเห็นน้องจงรักแล้วใจหล่อค่ะคุณขวัญสุดาบอกว่าพี่ก้องสวัสดีเด้อพี่ก้องขวัญสุดานะคะอ่าน้องเขาทักทายเด้อนะคะ คุณขวัญสุดาทักทายพี่เก่าก็ปังเหมือนเดิมคุณนฤมลจิต จัดนอกนะคะแม่นบ่ ก็อ่านถือว่าเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนฤมลก่อนก่อนนะคะ พี่ชายไปหาพี่ละมุนจ้านะคะเหมือนนี่พี่ละมุนขึ้นเนาะค่ะเนาะ คุณสวรรค์ห้วยส้ม สวัสดีจ้านะคะ ความรู้ดีๆแบ่งปันให้กันเนาะค่ะเนาะป้าการก็สงสัยจะตั้งปักหมุดเลยเนาะป้าการเนาะบางคนมันก็เป็นอัตโนมัตินะคะเปียกเบิดเปียกหมดยอดเนาะแม่ค้าคนสวยนะคะขอให้เฮงปังๆด้วยจ้าแม่ค้านะคะอ่าพ่อใหญ่อ๋องบอกว่าสวัสดีครับผมนะคะพ่อใหญ่อ๋องทักทายประสุขทุกคนพ่อใหญ่อ๋องใหญ่เด้อจ้าเด้อนะคะคุณสวรรค์ห้วยส้มก็ สวัสดีลูกเบนน่ารักครับสวัสดีลูกเบนคนสวยค่ะมาเลยมากดหัวใจให้แม่ใช่ไหม แม่รู้แล้วอีกแล้ว <laughs> น้องมอนนะคะนะคะทุกคนเนาะอ่าเอาหัวใจไปเอารูปโป่งไปนะคะ I love you ทุกคนนะคะสู้ๆเป็นกำลังใจขอนแก่นเนาะนางอยู่ขอนแก่นนะคะฝนตกบุรีรัมย์ขอนแก่นแล้วประมาณนั้นนะคะอ่าทางนี้ตกทั้งวัน <laughs> เอาไปบุรีรัมย์ในน้องน้ำนะคะตกมือมือคืนนี้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะน้องขวัญจุฑาเนาะให้มันตกในเลี้ยตูนเข่าเนาะน้องหลานเนาะ น้องเข่าสวัสดีน้องหมอนจ้า คุณประสงค์บอกว่าคุณนฤมลนะคะทักทายนะกล้องไม่ได้เสร็จเลยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะมาดามนารีพากินพาเที่ยวรายงานตัวนะคะทุกคนเนาะ เนาะเอามาบุรีรัมย์เด้อยายจ๋านะคะอีกแล้วแน่ๆเลยเพื่อนว่าคุณสวรรค์ก็สวัสดียายนางคนงามครับผมน้องเขาก็เปียกเบิดเปียกหมดยอดเนาะแม่ค้าคนสวยนะคะขอให้เฮงปังๆเด้อจ้าแม่ค้านะคะอ่าพ่อใหญ่อ๋องบอกว่าสวัสดีครับผมนะคะพ่อใหญ่อ๋องทักทายประสุขทุกคนพ่อใหญ่อ๋องดีกับน้องเนาะฮักกันหยอกกันเด้อพี่น้อง <laughs> คุณนฤมลก็สวัสดีคุณดวงสมรนะคะคุณดวงสมรนะคะพี่นฤมลกะกอดเอาน้องดวงสมรก็ได้ขอนแก่นเนาะนางอยู่ขอนแก่นนะคะฝนตกบุรีรัมย์ขอนแก่นแล้วประมาณนั้นนะคะอ่าทางนี้ตกทั้งวัน <laughs> เอาไปบุรีรัมย์ในน้องน้ำนะคะ นั่นว่าเออขอยอยากกินขนมเส้นเมียตายตำอ่าตำถั่วขนมจีนเนาะโอ้ยเนาะนะคะอ่าคุณสวรรค์ห้วยส้มก็สวัสดีนะคะพอชาลีตามไปกีบอยู่บ้านเขาโหลดเด้อ <laughs> มือแรงจังไปกีบน้องทิพย์มือนี่กีบยายนาลีก่อนเด้อพ่อเด้อนะคะฮักคือเก่ากันสตรอเบอรี่ระวังนะคะลงลงสตรอเบอรี่นะคะน้องหมอนลงสตรอเบอรี่อย่าใส่เพลงนะจ้าภาพนิ่งก็ได้นะคะเขาจะให้สร้างรายได้ทางสตรอเบอรี่คนที่เอ็ดบอกว่าสวัสดีพ่อชาลีกอดกอดนะจ้าพ่อจ๋านะคะน้องเรดบอกว่าสวัสดีพ่อชาลีกอดกอดนะคะพ่อน้องข้าวบอกว่าสวัสดีคุณสวรรค์ห้วยส้มนะคะ love ทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะปากการปากการฉันกำลังสิลงวิธีปากการค่ะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้า คุณพยักพยักสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะกำลัง กำลังว่าจะลงเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามานะคะแม่น้องวิวกับเขามาพี่น้อง <laughs> ฉันชอบชายขาวชายเหลืองฉันก็ไม่ชอบเอ้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยเราสองคนนะคะพ่อหยองบอกว่าสวัสดีครับผมฮ่าฮ่าฮ่ามากล้วยพร้อม สวัสดีรอบห้องนะคะยายยายทักทายทุกคนเลยนะคะหลานๆนะคะผมกินน้อยนาน้อยนา นี่นะ ดาวทองทองนะคะอยู่ข้างรูปฉันนะคะอยู่หน้านะคะอยู่ข้างรูปฉันนะคะพี่ขาแล้วมันก็มีรอยขึ้นมาให้เราเราก็กดเอาหัวใจเด้งเนาะมาดามจอยบอกว่าขวัญสุดาพาเพลินสวัสดีนะคะขวัญสุดาพาเพลินสวัสดีพ่อชาลีเด้อพ่อชาลีสวัสดีเด้อจ้าขวัญสุดาคุณต่อยทักทายนะคะพ่อสวรรค์ห่วยสมเด้อนะคะคุณณฤมลน้องข้าวนอกนาสวัสดีค่ะคุณขวัญเรือนบอกว่าสวรรค์ห้วยส้มสวัสดีนะจ้าพ่อชาลีบอกว่าสวัสดีลูกข้าว ผู้ไม่เคยแคร์ใครนะคะสวัสดีนะคะน้องน้ำคนสวยคนน่ารักนะคะสวัสดีคุณละมุนเช่นกันเนาะค่ะเนาะ ทักทายคนใหม่เข้ามาเนาะค่ะเนาะพ่อยองก็สวัสดีน้องน้องน้ำนะคะเนาะนะน้องหญิงน้ำคนสวยค่ะนะคะคุณตูนทักทายน้องหญิงน้ำนะคะพ่อยองก็สวัสดีนะคะนะคะ คุณวิรัตบอกดูเล็กที่ไม่ไอ้กล้องก็ได้กันไม่ได้ไปอ่านบ้านแล้วนะคะนะคุณกรสุดาสวัสดีนะคะพี่จำปีบอกว่าสวัสดีน้องกล้องครับคนหล่อครับนะคะ ไปเบิ้งคลิปกันคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกดหัวใจดวงที่สี่ ค่ะพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณเลิฟๆนะคะน้องตูนส่งกำลังใจจ้าน้องตูนน้องถั่วขายนะคะน้อยหนาก็เยอะมะนาวก็เยอะเนาะอืม น่ากินน่าอยู่นะคะบ้านบ้านเมืองไทยเราเนาะค่ะเนาะยายนาลีบ่มีโมเมนต์นั่นดอกค่ะเข้าสู่ช่องมาดามนารีพากินพาเที่ยวนะคะพ่อยีอองบอกว่าต่อยต่อยสวัสดีครับผมไอ้กล้องบอกว่าอันเซ็งมากแทนที่จะได้ทุกทักทายนะจ๊ะฮัลโหลอ่าฮัลโหลฮัลโหลนะคะอ่า คุณสวรรค์ห้วยส้มก็สวัสดีคุณปราณีครับผมคุณวิไลบอกว่ายายคำพันธ์ชอบโยนั่งกับไปตั้งอย่าไปว่ามันบังหนาบ่บังดอกจ้ะนะคะคุณสสวรรค์ห้วยส้มสวัสดีทั้งสิบห้าดวงตาครับผมนะคะขอบคุณมากเลยนะคะไหมน้องข้าวพี่กดไม่ได้เลยนะคะปักผิดที่หรือเปล่าเนาะน้องข้าวนะคะสวัสดีพ่อชาลีนะคะน้องข้าวแม่ละเอียดก็สวัสดีนะคะคุณแม่ละเอียดคุณยายละเอียดคนสวยคนพี่มาดามตูนฟังไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยค่ะโอเคค่ะน้องตูนน้องตูนขึ้นจากมงเนี่ยน้องตูนขึ้นมงไหมเมนบ่ พี่ก็ยังมีเวลามาคอมเมนต์ให้เฮาเสยพ่อชาลีบอกว่ากิ้มหัวใจให้เลยครับให้แล้วครับขอบคุณครับพ่อจ๋านะคะน่าวันนี้เวลาแต่งตัวเลยค่ะเรียนต่ำเลยค่ะจวดจวดเลยนะคะ ได้อะไรกินเนาะพ่อใหญ่อ๋องวันนี้ อ่ายกทรง ใครนะคะน้องน้ำคนสวยคนน่ารักสาวใต้นะคะสวนประสมนะคะนะคะอ่าคุณสวรรค์ห้วยส้มนะคะผมไม่ได้ อ่าพราเพลินพาเพลินนะคะ อ่าคุณสุริชัดบอกว่าสวัสดีคุณก้องนะคะคุณจำปีบอกว่าสวัสดีคุณขวัญสุดาจ้าขวัญสุภานะ <laughs> <laughs> ก้นหน้าผากมาโลดแล้วน้องหวานเนาะอันวงกลมโปรไฟล์เล็กๆเนาะสวัสดีน้องน้ำนะคะผู้ไม่เคยแคร์ไม่เคยแคร์ใครก็ทักทายนะจ๊ะคุณวิไลบอกว่าสวัสดีคุณประสงค์นะคะคุณประสงค์บอกว่าน้องขอใจดวงที่สิบสองกดหัวใจให้เร็วนะเรียวเราก็เป็นส่วนประกอบนะคะถ้ามันปังนะคะเออนะคะคุณก้องบอกว่าไปหากันเรียกเพื่อนมาสั่นโอเคขอบคุณครับผมนะคะคุณขวัญสุดาโอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่รู้มงก็ลัดป่ามาเลยใช่ไหมเออให้โอกาสอยู่ เอ ไอ หักคือเก่านั่นแหละเนาะค่ะเนาะลุงสวรรค์อาลูกโป่งหลายใครนะคะน้องน้ำคนสวยคนน่ารักสาวใต้นะคะสวนประสมนะคะนะคะอ่าคุณสวรรค์ห้วยส้มนะคะผมไม่ได้บริษัทนะคะเอ้ยเอิ่นย้ายเนาะค่ะเนาะ อืมมาล่ามาล่าหลัง <laughs> เป็นได้ขายของดีบอเฮงๆปังๆนะคะเอาไม้ข่าวเด็ดนะคะอืมสตรอเบอรี่อย่าใส่เพลงนะคะทุกคนคะคนไหนที่ได้รับโบนัสแล้วเขาจะส่งคำเชิญมาให้เรานะคะให้ส้มพ่อยอ๋องสวัสดีคุณปราณีนะคะคุณปราณีบอกว่าทักทายมิตรภาพที่ดีๆนะคะนะคะขอบคุณนะคะอ่าน้องดวงสมรก็สวัสดีลุงสวรรค์คนหล่อพี่สวรรค์ <laughs> พอสลีจีบสาวแถวนี้จีบลูกๆแถวนี้ก่อนมีแต่คนงามๆเนาะเอ่อพรที่บ่มามื้อนี้กิ๊กเจ้า <laughs> โอ้ยก่อยการดีใจแฮงบ่เบิ่งเวลาเนาะพี่น้องค่ะมื้อใดจัดรายการม่วนๆนั่นเวลาไว้ไว้มื้อใดจัดบ่ม่วนนั่นเวลาเนาะค่ะเนาะเออต่อให้เนาะ <laughs> นะคะคุณประสงค์บอกว่าอร่อยนะไข่ดำไม่รู้จักกินเหรอวะซานไข่เหี่ยวมาอร่อยแล้วฉันสวยคนงามคนน่ารักครับผมน้องละเอียดก็หวัดดีคุณวิไลรักรักค่ะนะคะคุณวิไลกอดเอามูเด้อเอ้ยเด้อนะคะ